กลไกเบาหวานลงเท้าที่คุณต้องรู้ถ้าคุณไม่อยากตัดเท้า หนึ่ง เลือดไปเลี้ยงที่เท้าได้น้อยลง เพราะเบาหวานทำลายเส้นเลือดเล็กๆ สอง การรับความรู้สึกที่เท้าลดลง หรือที่เรียกว่า neuropathy เพราะเบาหวานมันจะไปทำลายเส้นประสาทบริเวณนี้ทำให้ชา ดังนั้นถ้าคุณไปเหยียบของคมๆจนเกิดบาดแผล คุณก็จะไม่รู้ตัวจนแผลติดเชื้อเรื้อรัง และเน่าตามมาได้ สาม เท้ามีการเปลี่ยนรูปร่าง เพราะเส้นประสาทที่ควบคุมการเคลื่อนไหวของเท้าผิดปกติทำให้นิ้วเท้าคดงอได้ พอเราเดินหรือลงน้ำหนัก มันจะผิดตำแหน่งไป เลยทำให้เกิดแผลขึ้นมาได้ ทั้งหมดเนี้ยทำให้คนที่เป็นเบาหวานลงเท้า แล้วเสี่ยงที่จะเกิดการติดเชื้อตามมาได้ครับ พอเขาไม่รู้ตัวว่าเป็นแผล มันก็จะลุกลามไปเรื่อยๆ จนต้องตัดนิ้วเท้าหรือว่าเท้าทิ้ง ดังนั้นถ้าคุณเป็นเบาหวานต้องหมั่นสังเกตสีเท้าของตัวเองว่ามีการเปลี่ยนแปลง เป็นสีแดงม่วงหรือคล้ำลงหรือเปล่า เท้ามีการบวมผิวหนังร้อนขึ้น มีแผล หรือมีหนองออกมาไหม ดังนั้นใครที่เป็นเบาหวานต้องควบคุมระดับน้ำตาลให้ดีๆ โดยเฉพาะการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกิน ใครอยากได้วิธีป้องกันเบาหวานลงเท้า หรือวิธีหายจากเบาหวานแบบธรรมชาติ ทักแชทมาได้เลย